นะครับ กลุ่มที่สิบเอ็ดนะครับ จะมา นำเสนอเกี่ยวกับ วิธีการรวบรวมข้อมูลนะครับ กลุ่มของกระผมมีสมาชิกดังนี้ครับ ผมเด็กชายณัฐวัฒน์ชัยมัชฉิมครับ เลขที่หนึ่งครับ
ดิฉันเด็กหญิงภักจิรา สอดแจ่ม เลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ
ผมเด็กชายอัครเดช ศรีแก้วครับ เลขที่สิบเก้า ยังไง
วิธีการรวบรวมข้อมูล หากแบ่งตามลักษณะข้อมูลแบ่งได้เป็นสองประเภท คือ ข้อมูลเอกสารและข้อมูลสนาม หนึ่ง ข้อมูลเอกสาร เป็นข้อมูลที่อยู่ในเอกสาร และลักษณะต่างๆ เป็น ข้อมูลที่มีผู้ค้นคว้าและบันทึกไว้ ก่อนหน้า ก่อนนำไปอ้างอิง นักศึกษาควรพิจารณาว่าข้อมูลเหล่านั้นน่าเชื่อถือเพียงใด หนังหนังสือนับเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญ โดยทั่วไปหนังสือแบ่งได้เป็นสองประเภท คือ หนังสืออ้างอิงและหนังสือประเภททั่วไป แต่หนังสือที่ใช้ในการทำรายงานมักเป็นหนังสือประเภททั่วไป หนังสืออ้างอิงเป็นหนังสือที่ได้ที่ให้ความรู้เรื่องต่างๆ อย่างกว้างขวางและมีลักษณะพิเศษ คือ มักจะเรียงลำดับเรื่องและเสนอเรื่องอย่างเป็นระเบียบ ทำให้ผู้อ่านสามารถค้นคว้าและสะดวกและสะดวกและรวดเร็ว หนังสืออ้างอิงที่ควรรู้จักมีดังนี้ หนึ่ง พจนานุกรม สอง สารานุกรม สาม อักขรานุกรม สี่ หนังสือประจำปี ห้า มานะ นามานุกรม หก ดัชนี เจ็ด บรรณานุกรม